สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงใหม่ และเครือข่ายความปลอดภัยในการทำงานจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมจัดกิจกรรม วันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2563 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับเครือข่ายเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานจังหวัดเชียงใหม่ จัดกิจกรรม วันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน ประจำปี 2563 ภายใต้ชื่องาน รวมพลังจป.ส่งต่อความปลอดภัยสู่สถานศึกษา ณ โรงเรียนสองแคววิทยาคม อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีกิจกรรม การมอบอุปกรณ์ดับเพลิงจำนวน 14 เครื่อง มอบป้ายสัญลักษณ์ความปลอดภัย อุปกรณ์ไฟฟ้า อุปกรณ์กีฬา และมอบเงินสนับสนุนกิจกรรมด้านความปลอดภัยของโรงเรียนจำนวน 10,020 บาท มีการจัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ดับเพลิง พร้อมสาธิตการใช้งาน การฝึกซ้อมดับเพลิงขั้นต้น การฝึกซ้อมแผนอพยพหนีไฟ
ได้ประกาศแผนฉุกเฉินนะครับ
โดยทีมวิทยากรได้รับความอนุเคราะห์จากบริษัท ซีพี ออลล์ จำกัด มหาชน ศูนย์กระจายสินค้า DC เชียงใหม่ และท่าอากาศยานเชียงใหม่ เนื่องในวันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงใหม่ ขอเป็นกำลังใจ และขอยกย่องเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยทุกท่าน ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยหัวใจที่มุ่งมั่น เพื่อให้ทุกคนปฏิบัติงานและดำรงชีวิตได้อย่างปลอดภัย